เคยเห็นไหมคะว่าลูกอะไรค่ะ เคยเห็นกันบ่อยู่เฮือนเด้อมื้อนี้ หมากแปมค่ะ บักแปมหรือบักดันแดงนะคะ ลูกนี้ได้มาจากบึงกาฬค่ะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นจังหวัดที่ 77 ค่ะ บักแปมเป็นผลไม้พุ่มเตี้ย เขาว่าน่ะนะ ตามเขาว่ามา เป็น ผลไม้เป็น หมากไม้ เดียวกันกับมังคุดเล็ก เหมือนคล้ายๆกับมังคุดเล็กกับเหมือนคือเขาว่า ลูกสิเป็นสีแดงแบบนี้ละหมากดิบสิเป็นสีเขียวซิเบิงเปลือกมัน ส้ม หมากข้างในซิเบิง กับบักมังคุด คล้ายบักมังคุด แต่ว่า จะมี ความเปรี้ยวกว่านะคะ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ 77 นะคะ ที่แยกออกมาจากจังหวัดหนองคายนะคะ อยู่ภาคอีสานตอนบน ของประเทศไทยนะคะ แต่บางพื้นที่บาง ของบักแปมนี่นะ ตามที่ศึกษาน่ะ อยู่ใน Google นะ เขาบอกว่า มะดันแดงหรือบักแปมเนี่ย อยู่ทางภาคใต้กะจะหลายคือกันนะคะ ตัวนี้ได้มาจากบึงกาฬค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับ คุณพี่คนสวยที่ส่งมาให้แล้วก็ สั่งมาคือกันซิเบิง โอ้โห เปลือกข้างนอกจะเปรี้ยวมาก ไม่ได้มีความหวานเลย ข้างใน จะคือกันกับหมากมังคุด กินได้เหมือนเนื้อเหมือนในมัน จะมีความสมองหวาน เปลือกมันนี่ก็กินได้ แต่มันจะเปรี้ยวมากนะคะ กรอบๆ <coughs> แซ่บดีแล้วล่ะ <coughs> บึงกาฬ <coughs> บึงกาฬก็ <coughs> จังหวัดลุ่มแม่น้ำโขง บึงกาฬ กะที่รู้จักกันกะถ้ำนาคี ถ้ำอีหยังคะเดี๋ยว นี่เดี๋ยว แซ่บอยู่ตัวละ แต่ก็ส้มเปรี้ยว ต้องแช่เย็นแล้วมากินนะ อร่อย มันเย็นๆแล้วข้างในมันเย็นนะ เนื้อข้างในมันเย็น พูดง่ายๆคือมังคุดนั่นแหละ ฟิลมังคุดแต่ส้ม ฟิลมังคุดแต่เปรี้ยวกว่า สะเดือดสะเดือดเลย เปลือกมันนี่คือสุดยอด สรรพคุณของมันก็คือเป็นยาระบายค่ะ ละลายเสมหะ แก้ไขฟอกโลหิต ไม่รู้ว่าภาคใต้เรียกอะไรนะ ส่วนภาคใต้นิยมเอามาแกงส้มนะคะ บึงกาฬปลูกหลาย ภาคใต้กับมีคือกัน แต่ว่าอันนี้ได้มาจากบึงกาฬนะคะ ไกลบ้านอีสานส่งมือเดียวกับฮอด ก็คือบักแปม ดีนะ ถือว่าเป็น ทำไปทำมาก็เป็น ถือว่าเป็นผลไม้ป่าหรือผลไม้อะไรแบบ กับบรูแหละ แต่อนาคตอาจจะเป็นผลไม้เศรษฐกิจทางบึงกาฬก็ได้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ เดี๋ยวนี้กำลังฮิต แนะนำปลูกไว้ซะ ความฮิตมันมาจาก TikTok พอมันฮิตแล้วปุ๊บ แนะนำปลูกค่ะ ปลูกไว้ซะนะคะ ไปเถอะ ไปเถอะ สวัสดีค่ะ ส้ม ส้ม ส้มบ่ฝาดเด้ ส้มแซ่บเด้อ อร่อยเลยนะ บักแปมนะ ไม่ใช่บักแปม หรือบักบะดันแดง มันจะมีความเปรี้ยวบ่ได้ฝาดบ่ได้ขมนะ แซ่บเด้ ผู้ใดมักส้มๆกิน แต่ต้องแช่เย็นแล้วกินอร่อยชื่นใจนะคะ ไปก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ